สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาแก้ปัญหายอดฮิตสำหรับคนใช้ตู้เย็นกันนะครับ นั่นก็คือฝาช่องฟรีสนะครับ แตกหักนะครับ ก็จะเป็นการซื้อเปลี่ยนใหม่นะครับ โดยที่เราจะมีที่ซื้อนะครับในออนไลน์นะฮะ โอเค ก่อนอื่นที่เราจะซื้อฝานะครับ เราสั่งซื้อฝาเนี่ยเราก็ต้องมาดูป้ายด้านในตู้เย็นก่อนนะครับ ว่าตู้เย็นรุ่นนี้นะครับ รหัสรุ่นคืออะไรนะฮะเพราะว่าฝาแต่ละรุ่นนะครับอาจจะไม่เท่ากันนะครับ รหัสรุ่นของเครื่องนี้คือ Panasonic นะครับรุ่น NR-A18XN1 นะครับ ก็จะสามารถใช้กับฝารุ่นอื่นได้นะครับของ Panasonic ซึ่งเราต้องเอารหัสนี้นะครับไปค้นหาในแอปของ Shopee หรือว่า Lazada นะครับ ส่วนตอนที่เรารออะไหล่นะครับ เราก็จะสามารถนะครับเอาโฟมลอยกระทงเนี่ยนะครับตัดพอขนาดช่องฟิตแปะไว้ก่อนก็ได้นะครับ เพื่อกันความเย็นออก นั่นเองนะครับ ฝาอะไหล่นะครับถ้าซื้อจากศูนย์ก็อยู่ที่ราคาประมาณ 590 บาทนะครับ แต่ว่าถ้าซื้อออนไลน์ ผมได้มาราคา 281 บาทนะครับ รวมค่าส่งแล้วนะครับ นี่คือกล่องที่เขาส่งมานะครับ 281 บาทนะครับ ทางนี้เนี่ยผมไม่ได้สปอนเซอร์จากทางร้านนะฮะ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ เป็นฝา เปิดดูนะครับ ก็เป็นฝา เดียวกับโรงงานนะครับ นี่โค้ดรหัสฝาก็ประมาณนี้นะครับ คือใครอยากให้ชัวร์นะครับ ก็วัดความยาวความสูงของฝาก่อนก็ได้นะครับ ในการสั่งซื้อนะครับ อันนี้เป็น part อะไหล่มาเลยนะครับ จากโรงงานแน่นอนนะครับ ผมก็เลยมั่นใจว่ามันน่าจะใส่กันได้แน่นอนแหละนะครับ เพราะว่าเอาออกมาแล้วนะครับ ก็ขนาด เท่ากันนะครับ ขนาดเท่ากับฝาที่แตกไป หลังจากที่คุณได้รับฝาอะไหล่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้คุณนะฮะทำความสะอาดมันโดยการล้างด้วยผงซักฟอก หรือว่าล้างด้วยซันไลต์นะครับ ก็เราจะมาใส่กันนะครับในขั้นตอนนี้นะครับ ผมขอจับอีกมือก่อนแล้วกันนะฮะ ซึ่งเราจะเอาเดือยนะครับ เดือยด้านบนใส่ก่อนนะครับ เดือยด้านบนใส่ก่อนนะครับ และก็จะใส่เดือยด้านล่างนะครับ ใส่เดือยด้านบนก่อนนะครับโอเค แล้วเราก็เอามืออีกด้านหนึ่งครับ จับประคองฝาด้านล่างแบบนี้นะครับ เอาเท้าเหยียบ ตรงพื้นมันนะครับ ไม่ให้ตู้เย็นไหลนะครับ แล้วก็พยายามดันนะครับ ดันตรงๆนะ เรียบร้อยครับ เข้าแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ใส่ด้วยดันเข้าไปตรงๆนะครับ อย่าที่ใส่เฉียงใส่ แนวนอนแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็งบประมาณที่เราใช้ซ่อมนะครับ 281 บาทนะครับสำหรับฝานะครับรุ่นนี้นะครับ ก็สามารถนำเอาไปใช้กับรุ่นอื่นได้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับไปละ